สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ววันนี้ ก็ มันโควิดอะนะ ไปไหนก็ไม่ได้ สนามก็ปิด ผมก็เลย มี แอปมาแนะนำเป็นแอปเกี่ยวกับ วัด จับความเร็ว ก็คือมันจับ0ถึง400 เมตรได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็0ถึง100 กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยว่าถึงความเร็วอ่ะ0ถึง100อ่ะวัดกี่วิกี่วิกี่วิ ก็มีอยู่สองสามแอปที่ผมใช้ เดี๋ยวก็ เอามาแนะนำกัน อ่ะ อันนี้เรามาดูกันที่แอปแรกนะครับ คือ Race State อ่าน State หรอวะ State แหละ State นี่นะ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ ตอนนี้ที่ผมเอามาให้อ่ะ ก็คือแบบจอดรถนิ่งแล้วก็เหยียบคันเร่งออกได้เลย เหมือนในสนามเลย อะไรอย่างนี้เลย อันนี้มันก็จะมีปุ่ม reset กับ ready อ่ะ เวลาจะให้มันพร้อมที่มันจะนับเวลาให้อ่ะ ก็คือรถต้องเป็นคำว่า ready แล้วก็เป็นตัวอักษรสีฟ้า อะไรอย่างนี้ แล้วก็ เราจะกลับไปดูว่ารถเราวิ่งเท่าไหร่รอบที่แล้วอะไรเงี้ย มันจะเป็นรูปนาฬิกาอยู่ เราก็กดเข้าไปก็จะเจอว่าเราวิ่งไปเท่าไหร่ มันจะมีความจำให้อะไรเงี้ย เราก็ reset ก็ได้นะ เหมือนจะลบได้เนี่ย ตรงหน้ารูปเฟืองอะ reset อะไรอะ past run เนี่ย อะไรอย่างเงี้ย กดมันก็จะลบให้ ไปเดี๋ยวเราไปลองดูแอปนี้กัน แต่แอปเนี้ยผมว่าแม่งง่ายสุดแหละ ดูดีด้วย หน้าแอปมันดูดีด้วย โอเค ไปลองกันครับ กับแอป Race State เราไปลองรถกันนะ ตอนนี้ แอปพร้อมละ Ready สีฟ้าละ เดี๋ยวรอรถว่างๆก่อน หมดระยะพอดี ครบ 400 เมตรปะวะ เออ ครบหนึ่งกับรถพอดี ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ลองแบบ1ยูเทิร์นกันพอดีนะมันก็ครบ 400 เมตรพอดี นี่นะ และแอปนี้นะ มันก็มีหน่วยความจำแบบว่าเราวิ่งไปเมื่อกี้2 run วิ่งเท่าไหร่แล้วนี่นะมันจะมีรูปนาฬิกานี่นะ อยู่ข้างล่างอ่ะ เออ เรากดเข้ามาเนี่ย จะมีเนี่ย เมื่อกี้2 run เนี่ยมันจะเขียน today ตอนกี่โมง3:51นี่ อันนี้ อะไร0ถึง100เท่าไหร่7.9เนี่ย1ส่วน4ไมล์14.8อ่ะ อันนี้ run ที่2 run ที่2ดีกว่าหน่อยหนึ่ง7.81 แล้วก็1ส่วน4ไมล์ก็เป็น 14.73 ประมาณนี้ อันนี้แอปแรกจบไปแล้ว มันก็มีประมาณนี้นะต่อนะครับ กับแอปRace Timer นี่นะ มันก็จะมีให้เราปรับนะ อันเนี้ยคือมันวัดได้ทีละ2อย่างเองเว้ย ทีละ2อย่าง อันเนี้ยตอนนี้ผมตั้งไว้ 40-80 กิโลเมตร ว่ากี่วิกับ1ส่วน4ไมล์ แต่มันมีให้ปรับเยอะมากเลยก็คือ กดไอ้อะไรสามแถบด้านซ้ายอ่ะ แล้วกด setting นะ เนี่ย แล้วมันจะมีเนี่ย timer 1 timer 2นะ unit ก็คือเลือกว่าเป็นกิโลเมตรหรือกับไมล์เออ มันจะวัดได้ทีละสองอย่างก็คือ นี่ type ของอันเนี้ย type คือมี distance ก็คือระยะทางกับ speed ก็คือความเร็ว เราก็เลือกเอาว่าเราจะวัดอะไรบ้าง สมมุตินะผมเลือกที่ speed ก่อน อ่ะ มันก็จะมี start กับ end ก็คือ start เริ่มที่ความเร็วที่เท่าไหร่ เนี่ย ก็มีตั้งแต่0 end จบที่เท่าไหร่ โอ้มียัน 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ เออ แต่เราแค่ง่ายๆเนี่ย ลอง0ถึง100เนี่ย อ่ะ speed 0ถึง100พอแค่นี้ ส่วนอันที่2ผมก็ตั้งไว้เป็น distance ก็คือระยะทางเราจะวัดเท่าไหร่ อ่ะ ก็มี 60 ฟุตก็มีนะ มีให้วัด 60 ฟุตให้ดู มี 201 เมตรก็คือ1ส่วน8ไมล์1ส่วน4ไมล์ แล้วก็1ส่วน2ไมล์ แล้วก็1ไมล์อะไรอย่างนี้ เรารอบนี้เอาสั้นๆดู ลอง1/8 1/8 ไมล์พอ ก็คือ 201 เมตร เนี่ยพอ setting ท่านี้เสร็จก็กลับไปที่ Race Timer ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวรอรถว่างแป๊บเดียว อันนี้ผมลองแค่0ถึง100 กิโลเมตรกับ 108 ไมล์นะครับ เราก็ตั้งโทรศัพท์หาที่ตั้งโทรศัพท์ไว้นิ่งๆปึ๊บ อ่ะรถโล่งละ แล้วเมื่อกี้ที่เราวิ่งกันมานะสำหรับแอปที่2 Race Timer เนี่ยมันก็จะขึ้น ประมาณนี้ เมื่อกี้วิ่งเท่าไหร่0ถึง100 7.9 200 เมตร 10 วิ อะไรอย่างนี้ อันนี้เรากด save run ได้เลย มีให้ save run ก็คือเราก็มาจดจำไว้ สมมติเขียนไป run 1นี่ save ไปละ run 1มันอยู่ใน run detail พอเรากด save มันก็จะ reset ให้เราเองเลย เป็น0 0 0หมดเลยอะไรเงี้ยหรือไม่เรามากด reset เลยก็ได้เมื่อกี้ มันก็อยู่ไอที่เรา save ไว้มันอยู่ที่ show run นี่เรากดเข้ามาดู นี่ก็จะประมาณนี้ ก็ลองไปเล่นกันดูแอปนี้มัน ให้เลือกได้หลายความย่านความเร็วหลายระยะเวลาหลายระยะทางมาก โอเค ลองไปเล่นกันดูนะครับแอปนี้ แล้วตอนนี้เรามาถึงแอปที่ 3 แล้วนะครับ ก็แอปที่ 3 เป็น Speed Meter Race นี่นะหน้าแอปก็จะเป็นประมาณนี้นี่ประมาณนี้ เราจะวัดเราเนี่ย เรากดเข้าที่ Power Mode มันก็จะมีให้เลือก Speed Run กับ 1/4 ไมล์ Run Speed Run ก็คือเราขับไปเรื่อยๆเลย ตั้งแต่สตาร์ทจนจอดอ่ะมันจะ มีปุ่มสตาร์ทกับ3 sec start 3 sec นี่คือมันจะนับถอยหลังให้ไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวแล้วก็ออกตัว แต่ มันมีเสียงให้ฟังอยู่แต่มันฟังยากอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนซ้อมเหมือนออกสนามได้เลย แล้วก็สตาร์ทเนี่ย เรากดปุ่มเอากดสตาร์ท อ๋อนี่ให้เลือกก่อนกด 1/4 ไมล์กดสตาร์ทปุ๊บ แล้วกด stop อันเนี้ยต้องมีเพื่อนคอยกด แอปเนี้ย มันก็จะมีเนี่ยหน้ามันก็จะมีบอกรายละเอียดเลยมีกราฟแบบเหมือนคันเร่งความเร็วอะไรอย่างเงี้ยให้อะไรอย่างเงี้ย ในเนี้ยมันก็จะมี0ถึง60 0ถึง 100 เมตร 200 เมตร quarter mile 1,000 อะไรอย่างเงี้ยมีให้มันก็จะแบบเป็น list ตารางให้ก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แอปเนี้ยมันใช้ยากหน่อยคือเราต้องกดปุ๊บกดสตาร์ทด้วยแล้วก็มากด stop ด้วยแล้วขับเปลี่ยนเกียร์อีกมันยากมันต้องมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย โอเคแต่แอปนี้ไม่ได้ลองให้ดูนะครับ จบกันแล้ว จบกันไปแล้วกับการที่ผมไปลอง มา3แอปนี้ส่วนตัวผมนะที่ชอบก็คือ แอปแรกเลยแม่งดูง่ายเว้ยมันง่ายมากเลยมันกดดูง่ายอ่ะดูใช้ง่ายแล้วหน้าแอปมันสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ฝากไว้เพื่อนๆเอาลองมาเล่นกันดูนะ เพราะช่วงนี้สนามมันปิดก็ แล้วก็เรื่องโควิดด้วยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครไปลอง รถกันอะไรอย่างเงี้ยไปดูเวลาจับเวลากันอะไรอย่างเงี้ยก็ ฝากดู อะไรอะ ชาวบ้านด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยระวังเขาจะมาด่าเอาแล้วก็ อย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาก็ ใช้รถ ระมัดระวังกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ถนนโล่งๆหรือไกลผู้คนอะไรอย่างเงี้ยหรือเส้นถนนปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับ แอป ก็มัน ผมว่ามันก็ตรงอยู่นะเพราะมันเป็น GPS อ่ะ มันก็ไม่ได้แย่นะกับที่มันวัดให้เราอะไรอย่างเงี้ย ก็เผื่อใครไปจูนรถมา แต่มันไม่มีสนามให้ลองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า tuner ก็อยากส่งเวลาเราก็ลองเนี่ยลองใช้แอปพวกนี้ดู ว่ามัน ได้เท่าไหร่ มันดีขึ้นไหมรถเรามันดีขึ้นไหมแรงจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันช่วยได้ในระดับหนึ่ง มันก็อยู่ที่สภาพถนนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อะไรอะสัญญาณดาวเทียมอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่แย่ครับไม่แย่ก็เพื่อนๆลองมาใช้ดูนะ สำหรับ ก็ฝากช่องผมไปด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะไว้แบบเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อ ก็หายไปนาน ก็เจอเนี่ยแหละก็เลยมา แบ่งปันกับเพื่อนๆให้มันลองเล่นกันอะไรอย่างงี้โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันมีอะไรก็มาแชร์อะไรกันเหมือนเดิม โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ